สวัสดีครับ มาพบกับผมนาย BossSesTVchannel เดิม ก็จะมาคุยกันเรื่องเดิมแหละครับ PPSSPP ครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดเจ็ด นะครับผม รู้สึกจะมีคนมาถามมาเยอะเหลือเกินนะครับ ถาม ลงคลิปไปตั้งนานแล้วก็ยังมีคนมาถามอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ก็ยังมีคนไปใช้เวอร์ชันเก่าตามคลิปผมอยู่ เดี๋ยวผมจะ บอกเอาอะไรที่มันใหม่ๆดีกว่าเลยแล้วกันนะครับ อ่า เอออ๋อ ปัญหาของคนหลายๆคนก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็คือ msvcp นะครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ จุดเดลวะ อ่า ก็คือตอนนี้ผมจะมาบอกเรื่องแก้ปัญหาเจ้าตัวนี้แหละครับ เพราะรู้สึกมีคนถามมาเยอะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราจะ ไป เข้าเว็บมาก่อน เออ ก็คือเว็บ เว็บมันก็อยู่นี่นะ เออ โอเค เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไป อ่า แล้วของ Windows แล้วก็ของ พี ซี ก็คืออะไร PPSSPP for Windows นะครับผม อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดไปตามปกตินะ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ไป แล้วก็จะโหลดฟิงวิงวิงอ่า โหลด นี่จริงเรานี่จริงก็โหลดไป โหลด ผมก็โหลดไปอยู่แล้วนะครับ อ่า คราวนี้ เราจะมาแก้ไอ ตัวนี้กันนะครับผม อ่า วิธีแก้ยังไงฮะ ให้โหลดโปรแกรม Visual C บวกๆนะครับผม อ่า ไอเจ้าตัวเนี้ย ไหนล่ะ เออ อ่ะ เข้าตรงนี้ก่อน โอเค ไม่เดี๋ยวเอาเข้าไป เข้านี่นะครับ โอเค โหลดปั๊บ แล้วจะมีเจ้าตัวนี้ มันจะมีหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไป ชวิง แล้วก็ติ๊กไปครับ อ่า โปรแกรมที่จำเป็นนะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง ชวิงขึ้นมาอีกที อ่า จะขึ้นให้เต็มเลยนะครับ โปรแกรมไหนที่ไอ้ที่มันที่โหลดมาสามตัวเมื่อกี้ที่มีที่มันโหลดมาให้เนี่ย ไอตัวไหนที่ลงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับผม ไอตัวไหนที่แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มันลงได้ก็แนะนำให้ลงไปให้หมดเลยนะครับผมเชวิงเชวิงเชวิงอ่าติ๊กไป รัวๆครับรัวๆเห็นไหม อันนี้เจอเลอร์ช่างมันนะครับใครสนนะ มา โอ้ยบัง โอเค ไปดิ โอ้ อันนี้เป็นของสามสิบสองบิตนะครับ อันนี้เป็นของหกสิบสี่เอาไปว่าลงทั้งสองอันเลย ไม่ว่าคุณจะใช้ Windows บิตอะไรก็ช่างฮะกี่ใช้กี่บิตก็ช่าง ลงไปทั้งสองตัวเลยครับผม มันเป็นโปรแกรมจำเป็นของเกมบางตัวแล้วแต่เอาไปว่าลงให้หมดเลยกัน คือเจ้า msvcp มันจะเป็น โปรมันจะเป็นไฟล์เดลที่อยู่ในโปรแกรม C บวกๆอ่ะ เพราะว่ามันจะไปต้องใช้ภาษา C ในการเล่นนะครับ อีโมตัวนี้ อืม มันก็เลยมีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแต่ก่อนก็จะไอตอนคลิปเก่าของของผมของผมจะเป็นจะเป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมเออช่วงหนึ่งก็จะเป็นร้อยสิบตอนนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบอืม มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่า ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะไปเร็วๆ ก็คือไอตัว ถ้าเกิด ถ้า PPSSPP ถ้าเกิดมันยิ่งอัปเดต อัปเดตเวอร์ชันมันก็จะอัปเดตโปรแกรมภาษา C ที่มันใช้ไปด้วยนะครับผมทำให้มันเสถียร ยิ่งขึ้นในหลายๆด้าน โอเค อ่า ต่อไปแล้วก็ cancel ไปครับถ้าลงเสร็จแล้วนะอ่าแล้วก็เข้าอะไรครับปิ้งไงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเอ้ยมันเป็นเหมือนเดิมสิ เออ ก็จะเล่นได้ตามปกตินะ อ่า ต่อไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะ โอเค คราวนี้เรื่องปุ่ม control ก็แล้วแต่คนจะไปเทียบเอานะครับผม อ่า ปุ่มขึ้นอะไร D D pad ไอ D pad up ผมก็ใช้อะไรก็อะไรอะขึ้นเนี่ยโอ้ย ก็ขึ้นลงซ้ายขวาตามปกตินะครับผม แล้วส่วน แล้วส่วน O ผมก็จะเป็น D X ก็คือ S สี่เหลี่ยมก็คือ A สามเหลี่ยมก็คือ W ผมอ้างอิงมาจากจออีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ Space Bar คือ Start Select คือ F ปุ่มปุ่มปุ่ม L คือ Q R คือ E นะครับผม Analog ผมก็จะเอาใช้ตัวเดิมที่มันเคยตั้งมาให้แล้วนะครับผม อ่า แล้วก็สำหรับคนที่ใครใช้ถ้าใครใช้จอยนะครับผม อ่า ก็กดบวกเอาเพิ่มเอานะครับ กดบวกตรงเนี้ย แล้วก็กดปุ่มให้คุณเชื่อมต่อจอยก่อน แล้วก็กดที่ที่ปุ่มจอยอีกทีหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับกดเหมือนกับกดที่คีย์บอร์ดอะแต่ว่าไปกดที่จอยแทนนะ อันนี้คือวิธีตั้งจอยนะครับผม ผมบอกไปก่อนเลย เดี๋ยวลืมอีกนะ อ่า แล้วก็ต่อไปจะมีอะไรอีกวะ เอ๊เสียงเปิดไว้ดังไหมวะน้อยๆแล้วใช่ไหม ไหนวะ ไหนวะ อ้าว ไปไหนวะครับ อ้าว ค่อยว่ากันครับ อันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์ บี จี เอ็ม ดูช่างมันนะครับ ต่อไปเราจะมาเทียบดู อ่ะ จะเล่นเกมอะไรดีครับ อืม เล่นอะไรดีวะ มันมีอะไรหนึ่งผมเล่นบ้างวะ มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ อ่า ไป มาคอร์สแล้วกัน อ่ะ ไปที่เสียงน้อยๆไว้ดีแล้วเออ อ่ะ แล้วก็เข้าไปตามปกติ เดี๋ยวจะให้เทียบเรื่องภาพ เรื่องภาพนิดนึงนะครับผม โหลดไป เดี๋ยวให้เทียบเรื่องภาพนะครับ ครับสักครู่ ถ้ายังไงอะ ถ้าใครดูไอวิดีโอที่ผมถ่ายมันจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มันจะไม่เห็นหรอกรายละเอียด แต่ว่ายังไงอะ มันจะมีรอยแตกๆไปหน่อยๆนะครับผม คือผมจะบอกวิธีลบรอยแตกนะครับผมจะลบรอยแตกตรง หน่อยๆอ่ะเออ ลบรอยแตกเรื่องภาพ ทำให้เอฟเฟกต์ให้กลายเป็นภาพ เอช ดี อือฮึ ก็คือ ไปที่กราฟิกนะครับผม แล้วก็มาที่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ที่ผมติ๊กไว้เนี่ยสีฟ้ายาวๆนะครับ โอเค ติ๊กที แล้วก็เลือกมาอันนี้ครับ F X A A นะครับผม จะปรับภาพให้เป็น เอช ดี นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีภาพก็จะเนียนขึ้นนะ อะไรอะ ถ้าเกิดลองไปเทียบกับเกมที่คุณเล่นดูต้องคุณต้องลองเพ่งตรงแถวแบบมุมพวกตัวละครพวกอะไรเอา มันจะเป็นรอยแตกๆนะ พอกดไปที่ผมทำเมื่อกี้ปุ๊บ มันจะเนียนขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อ่า ผมก็ลองดู ผมถ่ายไปดูแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับ มัน มันไม่เห็นดีกว่า เออ ก็ปกติดีนะ อ่า มันทำ เดี๋ยวนี้มันทำให้เสถียรหลายเกมแล้ว ตอนนี้ผมก็เล่น Super Robot โอ อี อยู่นะ อ่า ก็ไม่มีอะไรนะ เออ นะ โอเค เออ เดี๋ยวปวดหลัง อ่า มีอะไรเพิ่มอีกว่า อันนี้ก็หมดแล้วนะครับผม อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วละ โอ้ย ค้างหาพี่อ่ะ พอแล้ว บ๊ายบายครับผม ช็อตหาพี่ยังใช้เวลาไหมเนี่ย